ขอศิษย์กูจงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร สวัสดีครับ ผมพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผม ก็ มาแนะนำ พระอีกรุ่นหนึ่งที่ หลวงพ่อกวยท่านได้สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตั้งใจไว้ว่าจะให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเอาไว้บูชา นั่นก็คือ พระสังกัจจายน์ พิมพ์เนื้อผงใบลาน อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ออกที่วัดหนองอีดุกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ อย่าคิดว่าเป็นพระเก๊นะครับ นี่ก็คือเป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่าน ได้ อธิษฐานจิตปลุกเสก ไว้ เพื่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน นำไปบูชา นะครับ หากท่านไหนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยนะครับ ไม่ควรพลาดรุ่นนี้ ราคายังสบายกระเป๋าครับ หลัก เต็มที่หลักพันนะครับพัน อ่า ไม่เกินพันนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ หายากนะครับ แต่ก็ถามว่าพอมีไหม พอมีนะครับ แต่ว่าบางคนแล้วเขาก็จะเขี่ยออกนะครับ เขาไม่คิดว่าจะเป็นพระของหลวงพ่อกวย เนื่องจากว่า ไม่ใช่พระที่เซียนเขาเล่นหาเป็นหลักล้านนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าอยากจะเล่นพระหลักล้านก็เอาตามเซียนที่เขาบอกเลยครับ นั่นแหละ ซื้อไปเลยครับ เช่าไปเลยแล้วท่านก็จะได้พระ ที่หลวงพ่อกวยสร้างแล้วก็ราคา แพง แต่ไอ้ที่องค์ที่ผมให้ชมนี่ก็คือพระหลวงพ่อกวยสร้างเช่นกัน แต่ราคาไม่แพง นะครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณไม่ต้องเป็นไม่ต้องห่วง หลวงพ่อท่านได้สร้างแต่ละองค์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ได้สร้างเนี่ยกฤติยาคมที่ท่านได้อธิษฐานจิตเข้าไปเนี่ยเท่ากัน นะครับ เปรียบเสมือนนะครับ เปรียบเสมือนอาวุธปืนนี่แหละนะครับ ปืน เปรียบเสมือนมีดนี่แหละอ่ะมีดนะครับ มีดที่ ท่านสร้างไว้วันนี้นะครับ ท่านท่านมีดที่เราถือไว้เนี่ยนะครับ ผมมีดที่เราถือ นะ ไม่ว่าจะเอาไปฟันตอนไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามหนึ่งด้ามสองด้ามสามด้ามสี่แต่ว่าช่างคนเดียวกันตีนะครับ ถามว่าความแข็งแกร่งและความคงทนเท่ากันไหมนะครับ แน่นอนนะครับผม สูตรต่างๆนะครับกับวิธีการสร้างต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ต่างกันที่ว่ารูปร่างนะครับ ความคมความสวยงามอะไรอาจจะแตกต่าง แต่โดย คุณสมบัติแล้วเท่ากันนะครับ เช่นเช่นหลวงพ่อ พระของหลวงพ่อกวยรุ่นนี้นะครับ ไม่เป็นสองรองรุ่นอื่น สลับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวย เราไม่มีเงินแสนไม่มีเงินล้านนะครับ มีแค่หลักร้อยหลักพันเนาะเต็มที่ หาเลยครับรุ่นนี้เอามาขึ้นคอเนาะนะครับ ก่อนจะขึ้นคอทุกทุกวันนะครับตอน จะไปทำงานหรือจะค้าจะขายนี่ไงนะครับ ก่อนจะสวมสร้อยเข้าคอเนี่ยก็อธิษฐานจิตถึงท่านหน่อยนะครับ อธิษฐานจิตขอให้บารขอบารมีท่านนะครับช่วยทำมาค้าขาย อย่าลืมนะครับกฎของโลกทิพย์ก็คือ ไม่ขอเขาไม่ให้ นะครับ ไม่บอกก็ไม่ช่วย ไม่ขอไม่ให้ไม่บอกไม่ช่วย กฎของโลกทิพย์นะครับอย่าลืมท่านที่มีพระเครื่องดีๆมีพระเครื่องราคาแพงๆนะครับ ประเภทว่าเลี่ยมทองแล้วก็ใส่ใส่ไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคยอธิษฐานถึงท่านอันนั้นท่านก็ไม่ได้มาช่วยนะ แต่ถ้า เราถอดไว้นะครับตอนเช้ามาก่อนจะไปทำงานก่อนจะค้าจะขายสวมเข้านะครับแล้วก็พนมมือตั้งนะโมสามจบ อ่าแล้วก็นัสสิวังพรมมามะอาอุ จากนั้นก็ให้ระลึกถึงหลวงพ่อกวย จากนั้นนะครับจะพูดอะไรก็แล้วแต่จะขออะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราระบุชัดเจนนะครับ ขออะไรนะครับขอบเขตเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับท่านก็จะช่วย แต่ถ้าใส่โดยที่ไม่ต้องแขวนใส่ใส่คอโดยไม่ต้องอธิษฐานอะไรก็ ท่านก็ไม่รู้นะครับว่าเราต้องการยังไงนะครับ อันนี้เป็นกฎของโลกทิพย์ที่ผมอยากจะบอก บอกให้ทราบก็คือว่า ไม่ขอไม่ให้ นะครับไม่บอกไม่ช่วย นะครับจำไว้นะครับไม่ว่าจะมีพระดีแค่ไหนนะแต่ถ้า ไม่ทำตามนี้นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ากิติยาคมอาจจะลดลงนะครับยิ่งนานๆไปเนี่ย เมื่อเราขวัญเสียหรือว่าตกใจเนี่ยนะครับสมาธิเราไม่มีเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากิติยาคมพลังพุทธคุณที่มีอยู่ในองค์พระเครื่องอันนั้นนะครับก็จะลดน้อยถอยลง นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ อย่างที่บอกนะครับสำหรับแม่ค้าแม่ขายนะครับสำหรับองค์นี้เลยนะครับองค์นี้นะนะครับก็หาไว้ได้เลยนะครับ ถ้า ไม่มีจริงๆนะครับก็ปรึกษาผมได้นะครับองค์นี้ผมก็จะให้บูชาอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้บูชามาขายนะครับเพียงแต่ว่าเอามาให้ดูกัน แต่ว่าไม่มีจริงๆก็คุยกันได้ผมก็มีองค์เดียวเท่านั้นแหละครับผมองค์นี้นะเอามาให้ชมกัน อยากจะบอกว่า พระในตลาดนะครับ มีของหลวงพ่อกวยแต่ว่าเราจะดูออกหรือไม่ นะครับ หลวงพ่อกวยท่านสร้างเยอะมากนะครับแต่ว่าเซียนที่เขาบีบให้เหลือที่เราเล่นจริงๆนี่ไม่มีกี่รุ่น นะครับซึ่ง เป็นกับพระเครื่องทุกองค์ทุกเกจิที่ว่า ปัญหาเดียวกันเลยก็คือสร้างมาเยอะ นะครับแต่ว่าเซียนบีบให้เหลือไม่กี่รุ่น นะครับยกตัวอย่างพระสมเด็จนะพระสมเด็จ สร้างไว้ไม่รู้กี่รุ่นนะครับผมหลวงพ่อสมเด็จโตสร้างไว้ แต่สุดท้ายเหลือแค่สี่พิมพ์เท่านั้น นะครับหนักๆเข้าตัวนี้จะเหลือสามพิมพ์ละ นะครับ อันนี้แหละครับก็คือปัญหาของวงการพระเครื่องที่เราเจอกันอยู่ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเราจะเอาพระไปไว้เพื่อบูชาพุทธคุณตัวนั้นน่ะ ราคาหลักร้อยนะครับก็พอแล้วเราไม่จำเป็นต้องหลักแสนหลักล้านนะครับ อันนั้นน่ะเขาเอาไปไว้เงินสำหรับการฟอกเงินนะครับผม ฟอกเงินยังไงนะครับฟอกเงินเอาสมมุติว่าผมตกยกตัวอย่างนะอันนี้นอกเรื่องนะ สมมุติผมเป็นนักค้ายานะครับนักค้ายาอะไรก็แล้วแต่นะผมมีเงินอยู่ประมาณสักยี่สิบล้าน ผมจะไปฝากธนาคารก็ฝากไม่ได้เพราะว่าตำรวจหรือว่าพวก ธนาคารเขาจะรู้แล้วว่าเรามีเงินเท่าไหร่ ไอ้ครั้นจะเอาเงินไปฝากไว้ที่ คนอื่นก็กลัวเขาเชิดเงิน ไอ้ครั้นจะเอาเงินไปฝังไว้ที่ใต้ดินนะครับก็กลัวว่าหากเราตายไปแล้วเนี่ยใครจะเอา เงินจะหามาได้ยังไง ทางออกก็คือยังไงนะครับก็คือ มีบางที่นะครับเขาก็ตั้งบริษัทขึ้นมา บริษัทนี้สำหรับอะไรบริษัทนี้ก็คือบริษัทที่ ออกใบรับรองพระเครื่องนะครับ ผมมีพระเครื่องของลุงแท้นะครับผมอันนี้มูลค่าสิบล้านเขาก็พูดไปนะครับเขาก็พูดไปนะ จากนั้น คนที่ค้ายาตัวนี้นะครับเขาไปเห็น เขาก็ไปเช่านะครับไปเช่าแล้วก็ จะได้ใบรับรองของ องค์กรนี้มานะครับองค์กรตัวนี้ก็จะบอกว่าพระองค์นี้นะครับผมรับรอง ว่าเป็นพระแท้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ขายคืนกับทางองค์กรนี้นะครับ ขายคืนยังไงนะครับเขาก็จะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ โอ้ผมมีอยู่ยี่สิบล้านนะครับผมผมไปเช่าถ้าเกิดผมจะเอาไปฝากธนาคารเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเยอะ ผมยอมเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอมเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะ เอาเงินตัวนี้ไปฝากไว้กับองค์กรนี้ไว้ก่อนนะครับเวลาจะติดคุก ติดตารางก็แล้วแต่นะครับผมออกพ้นคุกมา ต่อให้ไม่พ้นคุกนะครับก็ยังบอกลูกบอกเมียว่าเนี่ยมีพระอันนี้ไปเอาออกมาได้ นี่นะครับผมมันเป็นอย่างเงี้ย พระแท้นะครับพระแท้ท่านก็มีอยู่เยอะแต่ว่าเราอย่าไปเดินตามเซียนเขานะครับผม เชื่อมั่นในความคิดแล้วก็ความรู้ที่เรามีนะครับตั้งใจศึกษาแล้วก็ให้ตั้งจิตเสมอว่า ระลึกเสมอนะครับพยายามนะครับผมพยายามถ้ากลับสวดมนต์ไหว้พระได้ก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อยากได้พระอะไรนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่าน นะครับท่านมาหาแน่นอนนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ มันเป็นเรื่องของปัจจัตตังนะครับถ้าไม่มีใครเอ่อถ้าใครคนไหนที่ไม่ศึกษา เขาก็จะเลยผ่านแล้วก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระ นะครับ แต่เขาก็ลืมคิดไปว่าสิ่งที่เขาแขวนอยู่ในคอตัวนั้นน่ะ ก็คือมันมาจากพื้นฐานของพวกนี้ทั้งหมดนะครับก็คือเรื่องของศรัทธาล้วนๆนะครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยนะครับผม ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ โอเคนะครับผมก็พูดมาเยอะนะครับสำหรับ พระเครื่องเนาะนะครับสำหรับหลวงพ่อกวยเลยเถิดไปจนถึง อ่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ ฝากไว้ข้อคิดนะครับว่า พระแท้ราคาถูกมีเยอะในท้องตลาด นะครับ พระแท้เนี่ย มันไม่ใช่แต่ว่าพระที่เขาเล่นตามตลาดตามที่เขาเซียนเขาเล่นกันนะครับพระองค์อื่นรุ่นอื่นที่ท่านสร้างไว้ก็เยอะ สอง กฎของ โลกทิพย์นะครับกฎกฎของพวกพลังแห่งเหนือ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 โลกเนี่ยก็คือ ไม่ขอเขาไม่ให้ ไม่บอกก็ไม่ช่วย นะครับอย่าลืมนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านดูคลิปผมตัวนี้ได้แล้วครับผมผ่านไปแล้วเนี่ย หากท่านไปเดินตามตลาดนัดเออตามตลาดพระเครื่องหรือว่าเอ่อตามแผงพระต่างๆที่มีพระอย่างนี้ บางทีเขาไม่รู้นะครับว่าพระองค์นี้เป็นของใครนะครับท่านก็สามารถจับได้ในราคาที่ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับเอามาไว้บูชาเพื่อเกื้อหนุนนะครับหนุนนำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ให้ชีวิตของเราครอบครัวของเรานะครับมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตามเจตนารมณ์ตามคำพรที่หลวงพ่อกวยท่านได้เคยไว้พูดไว้ว่า ขอศิษย์กูจงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา พบกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณมากสำหรับติดตามกันครับ สวัสดีครับ